สวัสดีนะคะ ทักทายอีกคลิปค่ะ กับผ้า ผ้าปูมนะคะ ไหมทอง สมปักปูมไหมทอง เป็นไหมน้อยพันไหมทอง ทั้งพุ่งและยืนนะคะ ผืนนี้เป็นกูมปะซอมลายผสมนะคะ ลายผสม เส้นยืนเป็นลายริ้วแล้วก็มีเชิงนะคะ ผืนนี้น่าจะมาจากผ้าประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ผืนนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้เห็น ความสวย ความสวยความเท่นะคะ ทอห้าตะกอลายลูกแก้วนะคะ ผืนนี้ เดี๋ยวจะจับขึ้นนุ่งใส่หุ่นให้ท่านผู้ชมได้เห็นความเท่ของผ้านะคะ โดยหน้านางนะคะ หน้านางเป็นใบสีพุ่มกับเชิงเทียน สวดทรง อ่อนช้อยสวยงามนะคะ หน้ากระดานเป็นกูมพลึง นะคะ หน้านางสวยมาก ผ้านุ่มมีน้ำหนักสวยงามมากนะคะ โดยไหมทองเป็นเส้นไหมเกรดพรีเมียมนะคะ เป็นพันธุ์เฉพาะ ที่พัฒนาสายพันธุ์จากพันธุ์พื้นบ้าน แต่ว่าเส้นใยจะแข็งแรงกว่าเรียบกว่าเงางามมากกว่า แล้วก็มีน้ำหนักมากกว่านะคะ เป็นงานผ้าของครูบันเทิงว่องไวนะคะ ผืนนี้เพิ่งตัดออกมาจากกี่ซักเรียบร้อยนะคะ ซักแล้วก็ใช้เส้นไหมสอยริมค่ะ มาจากผ้าประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ผืนนะคะ นับไม่หมด ต้องเทียบสีเทียบลายนับนะคะ แต่สีสวยคลาสสิกค่ะ หลายสีก็จริงแต่สีไม่โดดนะคะ ผ้าสวยงามมาก ท่านที่ถูกใจทักทายมานะคะ สมปักปูไหมทองลายกูมปะซอม ลายผสม หน้าผ้ามาตรฐานนะคะ เส้นยืนเป็นลายริ้วมีเชิง ผ้าประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ลายนะคะ ทักทายมาได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ